โปรดกดติดตาม Auto Review Hub ตั้งแต่ต้นคลิป เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวแบบละเอียดของ Honda HR-V SUV 2026 รถ SUV รุ่นยอดนิยมที่กลับมาพร้อมดีไซน์สปอร์ตยิ่งขึ้น สมรรถนะดีขึ้น และฟีเจอร์ที่ทันสมัยครบถ้วนตามสไตล์ของ Honda เช่นเคย ซึ่ง Auto Review Hub คือช่องรีวิวรถที่พร้อมให้ข้อมูลจริงลึก และชัดเจนสำหรับคนรักรถทุกคน Honda HR-V 2026 มาพร้อมภาพลักษณ์ที่สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมไฟหน้าเลดรูปทรงคม ชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และเส้นสายตัวถังที่มีความลู่ลมมากขึ้น ช่วยให้รถดูแข็งแกร่ง และทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจนล้อดีไซน์ใหม่ และชุดกันชนที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้ภาพรวมตัวรถดูพรีเมียมขึ้นเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสปอร์ตและความเท่ในรถคันเดียว โดยยังคงไว้ ซึ่งความน่าเชื่อถือและเอกลักษณ์ของ Honda ภายในห้องโดยสาร HRV 2026 ถูกอัปเกรด ให้หรูหรา และใช้งานสะดวกมากขึ้น พื้นผิววัสดุแบบสัมผัสนุ่ม ช่วยเพิ่มความพรีเมียมมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล และระบบอินโฟเทนขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ที่นั่งกว้างขึ้น และพื้นที่เก็บสัมภาระที่จัดวางได้อย่างชาญฉลาดตามสไตล์ Honda ระบบปรับอากาศทำงานนุ่มนวลขึ้น พร้อมปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายเพิ่มบรรยากาศห้องโดยสาร ให้รู้สึกสบายและทันสมัยมากกว่าเดิม ด้านสมรรถนะ HRV 2026 ใช้เครื่องยนต์ที่ตอบสนองดีขึ้น อัตราเร่งไหลลื่น และมีความประหยัดน้ำมันมากขึ้น การปรับเซตช่วงล่างใหม่ ทำให้การขับขี่มีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความนุ่มนวลเหมาะทั้งการขับในเมือง และการวิ่งทางไกลพวงมาลัยให้ฟีลลิ่งที่แม่นยำขึ้นควบคุมง่าย และให้ความมั่นใจขณะเข้าโค้งหรือทำความเร็วทำให้การขับขี่สนุกและมั่นคงมากยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย HRV 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยประคองรถในเลนระบบแจ้งเตือนมุมอับระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบอ่านป้ายจราจรทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความปลอดภัยในการเดินทางได้เป็นอย่างดี ในคลิปจาก Auto Review Hub ผู้ชมจะได้ชมภาพรวมตัวรถทั้งภายนอกภายในการทดสอบขับจริงรายละเอียดสเปคฟีเจอร์เด่น และมุมมองการใช้งานที่ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า HRV 2026 คือรถที่เหมาะกับคุณหรือไม่เตรียมพบกับภาพชัดเสียงชัด และการรีวิวตรงไปตรงมาแบบที่ช่องนี้นำเสนอเสมอ เตรียมพบกับภาพชัดเสียงชัด และการรีวิวตรงไปตรงมาแบบที่ช่องนี้นำเสนอเสมอ อย่าลืมกดติดตาม Auto Review Hub ไว้ท้ายคลิป เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ ข่าวรถล่าสุด และข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนรักรถทุกคน